ตามหาเด็กเกรียนนะครับ วันนี้อยู่กับผม คิลเลอร์ฟอร์ดนะครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์เซอร์เกมเมอร์ครับเป็นรายการน้องใหม่ที่มาในช่องผมแล้วโอเคไป
และตากล้องวันนี้ครับ คือคุณเจมส์ครับ ไอ้ลิงแม่งขายไม่ดีครับ
ไปครับ
ครับตามหาเด็กเกรียน
มาเด็กเกียร์
นะครับ เจอเด็กเกรียนแล้ว3คนนะ หน้าตาเหมือนเห็นหมามากเลยฟันหล่อด้วย เหมือนจะฟันเหยินนะครับ
ไปครับ รายการนี้เป็นรายการที่มาในนี้ครับ มาวันนี้เนี่ย ถ่ายแค่ไม่กี่นาทีเอง ถ่ายครับ ไม่ก่อน
เอาละครับ ตอนนี้เจอเด็กเกรียน
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
ตีครับ ตีครับ
คุณบอกถาม
มีวีรกรรมในนี้มั้งครับ
มีเล่นเพลงเบาครับ
เต้นให้ดูเลยครับ
นะครับทดสอบครับทดสอบครับนะครับ
เต้น ถ่าย
โอเคได้ชู โอเคได้โอเคชูชาชา
มาได้เด็กเกมมาคนหนึ่งแล้วครับใน ของรายการนี้ครับคือคุณเต้นะครับ
ครับ
ไปเลย
ครับ
ขอใบหน้าสามไปด้วย
เด็กเกมแล้วสองคน ไปถามเขาหน่อยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่ออะไรครับ
ถาม
ชื่อริวครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แบงค์ครับ
คุณได้สร้างวีรกรรมเอ้ยอะไรวะ
สร้างวีรกรรมอะไรในหมู่บ้านนี้มั่งครับ
ก็ไม่เลย
ไม่เลย
คุณไม่ใช่เด็กเกรียนครับ
ไม่ใช่
ไม่แต่ว่าคุณเป็นเด็กอะไรครับ
เด็กเลว
แล้วก็มีแม่เขาเดินมา
เอาเข้าใจคุณมีความสามารถพิเศษไหมครับ
ไม่มีครับ
ตกลงในชีวิตคุณมีอะไรบ้างครับ ตกลงในชีวิตคุณมีอะไรบ้างครับ
ไม่เหลืออะไรเลย
กูเล่นอยู่ทุกวันอะ
ไปก็ต่อไปเลยคุณเชื่อครับ
ริว
คุณมีวีรกรรมในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
ไม่มี
เต้นกาโวไง
ก็มึงมาพูดบ้างก็ได้นะ
เขาเป็นเด็กที่มีวีรกรรมเต้นกาโวอยู่ในบ้านได้
ลองเต้นดิครับ
เอ๊ะ
มีคุณมีความสามารถพิเศษไหมครับ มีความสามารถพิเศษไหม
ยิง
ไปเลยครับไป
ถ่ายคลิป
เรียน ไปครับ
ก่อน
ไปครับ
ไปสนาม
เด็กเรียน
ครับ ครับต่อไปนี้เราจะไปที่สนามกันนะ
เราจะหาผู้เด็กโชคดีอีกสองคนนะครับ ว้าวอะไรครับหนูไปอยู่ตรงข้างหลังเลย
What the fuck
เอาไปเลยครับ
เฮ้ยเจอตะเกียบแล้ว ตะเกียบเลยตะเกียบเล่นผ้า
เฮ้ย ข้างหลังเด็กเรียนเนี่ย
เด็กเกรียนเดี๋ยวก็หวังว่าเด็กเกรียน ไปแล้วตอนนี้เด็กเกรียนคนแรกได้ไปหาเด็กเกรียนคนอื่นนะครับ
นะครับเราจะมาทำวีรกรรมกันวันนี้ครับ
เรือกรรม
ไม่ทำวีรกรรมแล้ว
จำวีรกรรมครับ
นี่
เล่นเปล่า
เย้
เด็กเกรียนเหรอ
ปล้นนั่นนะครับวันนี้
วันมันก่อน
มาเจอคนหนึ่งครับ เขาเป็นเด็กเกรียนตัวเล็กๆครับ ไอ้บอกก็เร็วดิ ไอ้คิวโฟร์ไอ้คิวโฟร์ ถูกแล้ว มาครับคุณชื่ออะไรครับ
มันก็ลด
ชื่อบูมครับ
เออชื่อโบม
พูดดังๆหน่อยครับ
โบม
คุณมีวีรกรรมในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
ตีกะรี
จะบอกกันเนอะ
ครับ
ฮะ
คุณมีวีรกรรมในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
วีรกรรมเจ็บที่บ้องหู
ก็คุณมานี่
แตกตาย
ครับ
ฮะ
คุณคือรถไฟมาทำต่อครับ
มันมีวีรกรรมอะไรในนี้มั่งครับ จะบอกดีๆหรือไม่บอกครับไม่งั้นช้างตายแน่ เร็วๆ
อะไร สัตว์
มี
จับตั๊กแตน
ครับผ่าน
วีรกรรม
เนี่ย
แล้วผ่านแล้วครับ
ไม่รู้ดิ
สำหรับช่วงนี้ก็ขอตัด part ไปก่อนนะครับค่อยเจอกันวันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>